สำหรับใครนะครับที่มี skill ด้านภาษาวันนี้ผมเอา 5 ตำแหน่งงานที่ต้องใช้ skill ภาษาอังกฤษมาแนะนำครับ ตำแหน่งแรกครับ Merchandiser ที่บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชน ซึ่งซาบีน่านะครับเขาก็เป็นผู้ผลิตชุดชั้นในสตรีสำหรับจัดจำหน่ายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ ตำแหน่งที่ 2 ครับ เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ที่บริษัท M Water จำกัด ซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายน้ำดื่มตรา Sprinkle ครับ ตำแหน่งที่ 3 ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่บริษัท Uni Cabinet Industry จำกัด โดยบริษัทนี้นะครับเขาก็เป็นผู้ผลิตจัดจำหน่ายนำเข้าแล้วก็ส่งออกเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เครื่องประดับตกแต่งบ้านครับ ต่อไปตำแหน่งที่ 4 ครับ นักแปลไทยอังกฤษที่บริษัทปัญญาคอนซัลแทนต์จำกัด บริษัทนี้นะครับเป็นที่ปรึกษาของคนไทยในด้านวิศวกรรม แล้วก็บริหารโครงการด้านการขนส่งและคมนาคมครับ และสุดท้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ประสานงานต่างประเทศที่บริษัทอุดม Medical Equipment จำกัด บริษัทนี้นะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็นำเข้าผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานครับ และนี่นะครับก็คือทั้ง 5 ตำแหน่งที่ผมเอามาฝาก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ลิงก์ใน bio TikTok ของ JobThai ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถเข้าไปดูตำแหน่งงานที่ต้องใช้ skill ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมได้ที่ JobThai ครับ